มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน พี่สาวแห่งชาติเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นซื้อบ้านให้ลิลลี่สำหรับเป็นเรือนหอ เรียกได้ว่าตำแหน่งพี่สาวที่แสนดีคงหนีไม่พ้น พี่น้องคู่นี้จริงๆนะคะสำหรับเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่น หรือว่าเจนนี่รัชนกที่มักจะเป็นพี่สาวที่คอยเป็นห่วงเป็นใยแล้วก็ support น้องสาวอย่างลิลลี่ได้หมดถ้าสดชื่นอยู่เสมอค่ะ โดยล่าสุดนะคะ เจนนี่เองได้ซื้อบ้านให้เป็นของขวัญวันเกิดให้กับน้องสาวอย่างลิลลี่นะคะ ที่ปีนี้อายุครบ ยี่สิบ ปีแล้ว ซึ่งเจนนี่ได้เผยว่าอยากจะเอาไว้อยู่เอง จะปล่อยเช่าหรือจะเก็บไว้สำหรับเป็นเรือนหอก็ตามใจ พร้อมทั้งเขียนแคปชั่นอวยพรลิลลี่ที่มีใจความดังนี้ว่า สุขภาพร่างกายแข็งแรงตลอดไปนะ ที่ผ่านมาพี่อาจจะบ่นน้องเยอะเพราะว่าเป็นห่วง หลังจากนี้จะปล่อยให้คิดแล้วก็ตัดสินใจเอง และจะคอยอยู่เคียงข้างให้คำปรึกษาก็พอ รักน้องมาก นารีนาเชื้อแหลม ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ